ครับมีคนถามว่าบ้านเลขที่รวมแล้วได้เจ็ดเนี่ย จะมีวิธีแก้ไขอย่างไร ซึ่งได้คำบางคนก็ได้ยินได้ฟังมาแล้วก็ทำให้เกิดความกังวลว่าจะกี่แก้โดยเฉพาะบ้านอยู่ทาง โค้งตรงกับสามแพร่งวิธีแก้จะแก้อย่างไร ครับก่อนอื่นต้องถามความต้องถามก่อนว่าบ้าน รวมแล้วเจ็ดมีเลขอะไรบ้างนี่คือสำคัญ เพราะเลขแต่ละเลขมันจะมีอิทธิพลต่อแต่ละปีแต่ละเดือนว่าจะมีอิทธิพลอย่างไรสองบ้านหลังนี้ใคร ใครเป็นเจ้าบ้านหรือหรือใครอยู่บ้างและทำอาชีพอะไรนี่คือสำคัญ สามก็คือย้ายเข้าเมื่อไหร่ การย้ายการสร้างเนี่ยเมื่อไหร่ นี่คือลักษณะของการว่าจะแก้อย่างไรเพราะลักษณะบ้านหลังนี้มันก็จะมีผลดีกับคนบางพวกจะมีผลไม่ดีกับคนบางแบบเพราะนั้นใครบ้างที่อยู่ บ้านหลังนี้และทำอาชีพอะไรนี่คือสำคัญ เพราะฉะนั้นในวันนี้ ที่ถามว่าบ้านรวมแล้วได้เจ็ดมันดีมัน ก็ว่าตอบยากแต่ต้องดูลักษณะว่าใครเป็นเจ้าบ้าน และบ้านอยู่ลักษณะไหนเป็นผู้เช่าหรือบ้านเช่าหรือบ้านเราเองหรือบ้านลักษณะแบบไหนนี่คือสำคัญสองก็เดินลักษณะคนในบ้านเนี่ยอาชีพนี้สำคัญอาชีพนี้สำคัญสองก็คืออยู่ในลักษณะ status แบบไหน เป็นโสดเป็นพระเป็นร่างทรงหรือเป็นพวกแบบไหนนี่ต้องรอต้อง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 ละเอียดว่าวิธีแก้ไขมันจะมีระดับต่อไปนี่คือลักษณะ คร่าวๆนะเพราะเราเรื่องบ้านเพราะบ้านเลขที่ที่รวมแล้วได้เจ็ดทุกคนก็จะกังวลบางคนเลขเจ็ดบางคนก็ถือว่าดีบางคนก็ถือว่าเป็นเลขโสระเลขความเครียดเลขกังวลอะไรต่างๆนานาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะมันขึ้นอยู่กับหนึ่ง การเลือกซื้อบ้านอันดับหนึ่งคือทำเลให้ตรงสัมพันธ์กับคนที่ไปสองมิติเวลาที่เข้าไปอยู่เนี่ยมันเป็นมิติเวลาสัมพันธ์กับเราไหมการย้ายบ้านเปลี่ยนบ้านซื้อบ้านเนี่ยมิติเวลาถ้าไม่ดีมันเจอเจ้ากรรมนายเวรแม้แต่บ้านดีขนาดไหนแต่เราก็จะเจอปัญหาแต่ถ้าเราเจอมิติดีเนี่ยทำให้เราพลิกจากที่คนบอกว่าไม่ดีเราอาจจะดีก็ได้นี่คือลักษณะของการย้ายบ้านเปลี่ยนบ้านมีบ้าน บ้านเลขที่ถือว่ามีอิทธิพลพอสมควรในเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตเพราะมันจะบ่งบอกอะไรหลายอย่าง เกี่ยวกับคนเพราะถือว่าเย่งบ้านเลขที่รวมแล้วได้เจ็ดไม่รู้เลขอะไรบ้างจะมีอิทธิพลอย่างไรจะมีผลดีอย่างไรเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็เลยนำเสนอตอบคำถามคร่าวๆถ้าสนใจติดต่อได้ที่สถาบัน Poj Academy นะอาจจะให้ปรึกษาได้หรือให้คอมเมนต์ได้สวัสดีครับ